Good morning everybody. Welcome to English lesson with Teacher Ning. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะวันนี้ครูจะสอนอะไรอย่ากรู้เรียนงคะค่ะ,คะถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วนะคะไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะค่ะสวัสดีวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง occupations. Can you say it with me? Occupations. แปลว่าอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะอาชีพนั่นเองนะคะ Can you say it with me again นักเรียนลองพูดตามครูอีกครั้งนะคะ Occupations เก่งมากค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะงั้นเราไปดูเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะโอเค Before we start our classI would like you to learn about vocabulary ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนนะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับ คำศัพท์ที่เราจะเรียนในบทเรียนนี้ก่อนเลยนะคะอ่ะคุณหนิงอยากจะให้นักเรียนนะคะพูดตามผนูนะคะ Listen and repeat after me Stop less skills less skills draw draw paint paint feed feed grow grow s l y fly, repair, repair, serve, serve, take pictures, take pictures, take care, take care ค่ะสำหรับนี่ก็คือคำศัพท์ที่เราจะใช้ในบทเรียนนี้นะคะต่อไปเราจะเรียนรู้แล้วนะคะว่าบทเรียนของเราในวันนี้จะมีอาชีพอะไรบ้างพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะมาดูคนแรกนะคะ Who is this? นี่คือใคร Take a look at these pictures Do you see this picture What do you think Who is this? นักเรียนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะลองดูสิคะนักเรียนจำได้ไหมคะนี่คือใครคะอาบางคนได้แล้วใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะ A firefighter a firefighter. he is a firefighter. repeat after me. he is a firefighter. เก่งมากค่ะ. very good. so, what does he do? what does he do? he stops the fire. he stops The fire ทำอะไรคะอ๋อมีหน้าที่ดับไฟนั่นเองใช่ไหมคะเอแล้วเขามีหน้าที่อะไรอีกบ้างคะ He rescues people from the fire He rescues people from the fire อ๋อหลังจากนั้นเขาก็มีช่วยเหลือผู้คนออกจากไฟนั่นเองนะคะมาดูคนต่อไปเลยคะ่ะ Who is this Take a look at these pictures. Okay, what do you think? Who is she? That's right. An artist. She is an artist. One more time. She is an artist. What does she do? She draws pictures. she draws pictures เขาทำอะไรคะ draws ก็คือจำได้ไหมคะวาดภาพนั่นเองนะคะเอและเขาก็ยังทำอะไรได้อีกคะอ่า uh, she paints a lot of pictures she paints a lot of pictures very good alright l let's see who is next มาดูคนต่อไปเลยนะคะ Who is this? อ่าภาพนี้นักเรียนคิดว่าเขาประกอบอาชีพอะไรคะโอเคอ่าบางคนได้คำตอบแล้วนะคะ He is a photographer. A photographer. Can you say it again? He is a photographer. Very good เก่งมากเลยค่ะอย่าลืมพูดตามครูนะคะ now what does he do แล้วช่างถ่ายภาพเนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะอ่าอันนี้นักเรียนทุกคนคงจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ he takes pictures of people places or things ถูกต้องแล้วคะ่ะเขาก็มีหน้าที่ถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานที่หรือสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะคนต่อไปเลยนะคะมาดูซิว่าเขาคือใคร โอ้ oh, คนนี้มัดูเลยนะคะ he is a farmer he is a farmer อ่าเขาคือชาวนานน่นเองนะคะแล้วชาวนานเนี่ยไม่ใช่มีหน้าที่ทำเพียงแค่นาข้าวเท่านั้นนะคะคำว่า farmer สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ what does he do มาดูกันนะคะ he grows crops he grows crops Cover r o w s grows, นะคะก็คือการปลูกนะคะ Crops หมายถึงผลผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็น vegetable, uh, fruit and also What does he do? He feeds and takes c a r e of animals. He is a farmer. Alright. Next What does he do? And who is he? Who is he? He is a pilot. What does "pilot" mean in Thai? Do you know? ถูกต้องแล้วค่ะ.นักบินใช่ไหมคะ? He is a pilot. What does he do? เขาจะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ? He flies an airplane or a helicopter. He flies an airplane or a helicopter. ก็คือทำไหมคะขับเครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ Alright, I t h i n k this one is the last one for today. What do you think? Yes, he is a mechanic. He is a mechanic. A mechanic ช่างยนต์ใช่ไหมคะ What does he do? He repairs vehicles when they are damaged. He repairs vehicles when they are damaged. ก็คือมิน่าที่ทำอะไรคะ? Repairs, ซ่อมเครื่องยนต์. Okay, ต่อไป. Who is this? He is a waiter. He is a waiter. Again, who is this? He is a waiter. เป็นใครคะพนักง,งานเสิร์ฟนั่นเองนะคะแล้วพนักง,งานเสิร์ฟมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะเอ่อ uh, What does he do? He takes orders and serves food at the table. Again, he takes orders and serves food at the table. มีหน้าที่รับเมนูแล้วจากนั้นก็นำอาหารไปเสิร์ฟที่โต๊ะนั่นเองคะ่ะ อ่าแล้วก็มีข้อสังเกตอีกข้อนึงนะคะนักเรียนในภาพเป็นผู้ชายก็จะเป็น a waiter แต่ถ้าเป็นพนักง,งานที่เป็นผู้หญิงเราจะใช้อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ waitress waitress นะคะโอเค now it's time to play and learn งั้นเรามาเล่นเกมกันเลยนะคะโอเคพร้อมหรือยังคะ Are you ready? Alright, this game called Who am I? Who am I? ฉันเป็นใครให้นักเรียนนะคะทุกคนนะคะลองดูซิว่าคำใบ้ที่คุณอิงให้มาในคำใบน้นี้จะหมายถึงใครนะคะพร้อมหรือย,ยังคะ Are you ready? Okay, let's start. work outdoor every day I work in the field I grow the crops I take care of animals So what do you think? Who am I? ในเรียนได้คำตอบหรือคะถ้าได้คำตอบแล้วมาดูกันเลยนะคะว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่า Let's check your a n swer I am a farmer I am a farmer ไหนใครได้คำตอบที่ถูกต้องบ้างคะ Very good Okay are you ready for the next one Alright อย่าลืมนะคะใครได้คำตอบแล้วเขียนลงในกระดาษตัวเองนะคะแล้วมาเช็คคำตอบกับพี่ครูนะคะคำใบที่หนึ่ง I work Inside or outside, I take your order. I bring your food at the tables. I bring your food and drinks. I work in the restaurant. Who am I? I am a waiter. I am a waiter. Very good. Okay, next. Who am I? Madukon I drive a fast truck. I drive a fast truck. I wear a big suit. I wear a big suit. I work in an emergency. I work. to stop the fire. so what do you think? who am I? ยังคิดว่าเป็นใครคะอ่าบางคนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ let's check your answer. that's correct. I am a firefighter. I am a firefighter. do you get the correct answer? ีเรียนได้คำตอบที่ถูกต้องไหมคะเก่งมากค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ Ah, uh, I work inside. I travel the world. I work high above the clouds. I fly the airplane. Who am I? Pinkai, Nai Okay, let's check if your answer is correct. I am a pilot. I am a pilot. Very good. So Thai means I work in a garage. I fix the trucks and fans. I get very dirty. I love cars. So what do you think? Who am I? You can up มาดูฉเฉลยกันเลยนะคะ I am a mechanic I am a mechanic Do you get the correct answer ได้คำตอบที่ถูกไหมคะเก่งมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ตอบได้นะคะ Alright that's all for the game How many points do you get ผ่านไปแล้วนะคะเก็บของเราใน5เกมนี้ไหนใครได้คำตอบที่ถูก5ข้อเลยมีไหมคะ And now it's time to reveal. Let's reveal. These are people that we have learned today about occupations. Do you remember? Let's review one more time, okay? The first one. He is a firefighter. What does he do? He stops the fire he rescues people from the fire. he is a mechanic. he repairs vehicles when they are damaged. she is an artist. she draws pictures. she paints a lot of pictures. and this one. He is a pilot. He flies an airplane or a helicopter. Next, he is a waiter. He takes orders and serves food at the tables. And the last one, he is a photographer. He takes pictures of people, places, or things. All right, that's all that we have learned today. And now let's do some exercise. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทบทวนบทเรียนกันไปแล้วทนีนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูเลยนะคะน,นักเรียนทำได้หรือเปล่านะคะโอเค put the correct answer into the blank อะตอนนี้นะคะถ้านักเรียนมีสมุดกระดาษปากกาดินสอแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนคำตอบลงในกระดาษของนักเรียนได้เลยนะคะ,ะมาดูแบบสั้กันเลยนะคะ number one he stops the fire he is what is your answer นักเรียนเขียนคำตอบลงไปนะคะแล้วเราจะมาเฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะ again he stops the fire he is A firefighter. Very good. Number two. He grows vegetables and fruits. Who is he? He is a farmer. That's correct. All right. Number three. He takes orders and serves food. Who is he? He is. A waiter that's correct. Alright, number four. She paints and draws pictures. Who is she? Di Kant? Alright, let's check your answer. She is an artist. She is an artist. Do you get the correct answer? Very good. He flies an airplane. Or a helicopter. He is a pilot. And the last one. He takes a lot of pictures. He takes a lot of pictures. He is a photographer. Now it's time for you to do something about yourself. Ask yourself. about these questions question number o what do you want to be when you grow up what do you want to be when you grow up ตโตขึ้นนักเรียนอยากเป็นอะไรคะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะต่อไป number two why do you want to be a blank นักเรียนอยากเป็นอะไรแล้วนักเรียนตอบด้วยนะคะว่า why ทำไม ทำไมนักเรียนถึงอยากจะเป็นอาชีพนั้นๆน,น,นะคะ So I have a clue for you to answer the question คุณเองมีตัวอย่างประโยคนะคะที่นักเรียนจะตอบทั้งคำถามที่1และคำถามที่2 When I grow up I want to be a ถ้านักเรียนอยากเป็น teacher นักเรียนก็ตอบว่าอะไรคะ Teacher and why Because I want to ถ้าอยากเป็น teacher นักเรียนอยากเป็นเพราะอะไรให้นักเรียนตอบเหตุผลที่นักเรียนอยากเป็นด้วยนะคะ o k เค if you finish your homework you can send it to me and then I will c h e c k for you Okay that's all for today I hope you enjoy the class today Thank you for your attention and see you next video Bye bye, bye, bye.